เอา ทำไมเงียบฉี่ลีล่ะคุณลุง
นี่ นะ
ว่าจะมาดูปลาสักหน่อยนะคะทุกท่าน นี่ป้าจะมาดูคุณลุง เอาอาหารให้ปลาแต่ปลาไม่เห็นตกตื่น <laughs> ไม่เห็นแตกตื่นขึ้นมากินอาหารเลย โอ้โห อ๋อนี่แหละอยากจะเห็นนี่แหละ นั่นนะหัวปลาตัวใหญ่ใหญ่นะคะทุกท่าน มีหัวปลาตัวใหญ่ๆขึ้นมานะคะนะ ไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยกระโดดโลดเต้นขึ้นมากินเหยื่อเลยสงสัยไม่หิว
เยอะ เนี่ยตัวใหญ่
นะคะ มีปลาตัวใหญ่ขึ้นมา อันนี้คือบ่อเล็กๆที่อยู่หลังบ้านเรานี่เองนะคะก็เลี้ยงเอาไว้ ดูก็ทำให้เรามีความสุขสบายใจได้เหมือนกันนะคะมองเห็นปลานะคะ มองเห็นธรรมชาติเหมือนอยู่กลางทุ่งนาแต่ว่าอยู่ภายในบ้านของเราก็ดีด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูหน้าบ้านกันนะคะ ตอนนี้ป้าก็พาเดินมาดู ผลงานที่เราได้ทำความสะอาดเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ในที่สุด รั้วบ้านของเราก็สะอาดนะคะทุกท่าน สะอาดแล้วจ้า จากที่เมื่อวานนี้ป้าเปียกได้ทำความสะอาดกับเพื่อนบ้าน แล้วก็คุณลุงนะคะก็ นะ สะอาดแล้วนะจ้า พาเดินดูโอ้เห็นเงา มันแดดส่องเนาะตอนนี้มันแดดแรงเหมือนกันนะแต่ป้า ลงมาทำธุระข้างล่างก็เลยมาเก็บภาพให้ดูนะคะ ดูสิคะทุกท่าน ตรงนี้ก็เป็นต้น นี่ ฝ้ายคำนะคะ โอ้โห เหลือกิ่งนิดเดียวเองเพราะว่ามันกีดขวางนะคะ สายไฟแล้วก็กีดขวางหน้า ศาลาเราก็เลยต้องตัดลงเหลือแค่2กิ่งเล็กๆนะคะปกติแล้วจะเป็นต้นใหญ่มากนะคะ สำหรับฝ้ายคำ ดูข้างล่างสิคะทุกท่าน นี่ขนาดร่วงลงมาข้างล่างแล้วยังสวยเลยนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรโรคดอกฝ้ายคำ ไม่ว่ากันเพราะว่าก็จะกวาดง่ายด้วยนะคะ นี่ ก็จะกวาดง่ายอยู่นะคะสำหรับ ดอกฝ้ายคำเราทำความสะอาด เมื่อวานนี้นะคะ ข้างรั้วบ้าน ไว้สำหรับ ทาสีนะคะ ไปดูตรงนั้นกันนี่เลยค่ะ ตรงที่รถได้ มาเกรดให้นะคะรถไถมาปรับให้นะคะ และป้าเปียกก็ได้ล้างทำความสะอาดกับเพื่อนบ้านของเราแล้วนะคะคุณลุงก็ ช่วยปรับด้วยหลังจากที่เอารถไถมาปรับนะคะ และคุณลุงก็ได้ปรับที่ ให้มันราบเรียบให้มันเสมอให้นะคะ ป้า ก็มาตัดหญ้าออกคุณลุงก็มาตัดหญ้าช่วยกันตัดหญ้าออกจากข้างกำแพงนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่าน นี่และเตรียมความพร้อมไว้สำหรับที่จะเอาสีมาทามาลงนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะป้าก็พามาดู นะคะที่เราก็เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับที่จะลงสีใหม่นะคะเพราะว่าสีมันเก่า แล้วมันก็ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ๋อเรียกว่ามันเสื่อมคุณภาพแล้วมันนานแล้วนะคะ สีนี้ก็ทาหลังจากที่ ทำเสร็จมันก็หลังจากที่เราทำบ้านนานหลายปีเหมือนกันนะ แต่ป้าจำไม่ได้นะคะว่าเราทำกำแพงบ้านตั้งแต่กี่ปีมาแล้วนะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือหลังจากทำบ้านหลายปีนะคะ หลังจากที่เราทำบ้านหลายปีกว่าที่เราจะได้ทำกำแพงนี้นะคะ และหลังจากนั้นก็ทาสีเอาไว้ มันก็เสื่อมคุณภาพหมดแล้วเหมือนบ้านนั่นแหละนะคะ เรียกได้ว่าป้าจะรีโนเวทสีรั้วบ้านก็ได้นะคะโดยไม่ได้ตั้งใจ พูดบ่อยแล้วสีมันเหลือนั่นเองนะคะ เหลือจากทาบ้านแล้วก็เลยจะมาทา รั้วนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้ให้เห็นภาพการเตรียมความพร้อม ก็ไม่ง่ายนะคะก็ยากอยู่เหมือนกันของเราในการกว่าจะได้ทาสีนี่ต้องปรับพื้นที่ต้องทำความสะอาด ข้างๆรั้วก่อนนะคะ ฝากไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ